นี่เป็นรองเท้าวิ่งอีกคู่หนึ่งที่ผมเล็งมานานนะครับ แต่ไม่ได้ซื้อสักที จนเจอโปรโมชั่นช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว เออสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแกะกล่องเล่าเรื่องนะครับ รองเท้าวิ่งอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เกริ่นไว้ต้นคลิปแล้วใช่ไหมครับว่าผมดูมานานๆนะ คือแบบเล็งมานานนะครับ แต่ว่าไม่ได้ซื้อสักทีจนเมื่อช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด แคมเปญนะครับ จริงๆ ซื้อหลังจากนั้นด้วยนะ แคมเปญมันตุ้มแบบ โอ้โห อดใจไม่ไหวจริงๆนะ นั่นก็คือ Puma Deviate Nitro สอง นะครับ Puma Deviate Nitro สอง คู่ที่อยู่ในกล่องนี้นั่นเอง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ดีไหม ดีแหละ ดูเหอะ เออ นะ มาดูกัน โอเค กล่องแดงมาเลยนะ กล่องแดงมาเลยนะครับ มีลายสัญลักษณ์นี่เสือ Puma อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกระบุชื่อรุ่นพร้อมไซส์ตรงนี้นะครับ ไซส์ก็ Puma ก็แปลกนิดนึง แปลกนิดนึงตรงที่ตัว เก้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ด เซนเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ว่าปกติถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆ ทั่วๆไปเนี่ย เก้า ยู เอส มันจะประมาณ แปดจุดห้า ยู เค แล้วก็ สี่สิบสองจุดห้า แต่ของ Puma เนี่ยก็เป็น เก้า ยู เอส เนี่ยเป็น แปด ยู เค นะครับ แล้วก็ สี่สิบสอง เพราะฉะนั้นดู ยู เอส เป็นหลักแล้วกันเนาะ แล้วก็เซนติเมตร คู่นี้ก็คือไซส์ที่ผมใส่ทั่วไป ก็คือ เก้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ด เซนนั่นเองนะครับอันนี้นับได้ว่าเป็นรองเท้าวิ่งรุ่นที่สองที่ผมรุ่นที่สองของ Puma นะ ที่ผมได้นำมารีวิวนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมี Deviate Nitro Elite รุ่นแรกนะ รุ่นสองนี่ก็เฉียวเฉียวอยู่ ยังไม่โดนสักทีค่อยว่ากันนะครับ อ่า ชิงชิงออกมาแล้วนะครับ สวยงาม เออสวยงามเลย และนี่ก็คือ Puma Deviate Nitro สอง นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปชมสเปครายละเอียดเบื้องต้นของรองเท้าคู่นี้นะครับ รวมไปถึง On Feet ลองสวมใส่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการลองสวมเดินย่ำครั้งแรกแล้วรู้สึกอย่างไรกับมันบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำความรู้จักกับเจ้า Puma Deviate Nitro สอง คู่นี้กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าไม่รู้ว่ามันคือรองเท้าประเภทไหนนะ คือลองสวมใส่เบื้องต้นไปก่อนแล้วเนี่ยมันให้ความรู้สึกนุ่มสบาย แล้วก็เป็นรองเท้าที่น่าจะสามารถแบบ daily training อะครับซ้อมในชีวิตประจำวัน ซ้อมวิ่งชิลๆ long run ได้ แต่คู่นี้นะครับมันก็มีเจ้าตัวแผ่น carbon plate นะครับแต่ว่าเป็น carbon plate แบบ composite นะครับก็คือเป็นเทคโนโลยีของ Puma นั่นแหละนะที่แทรกอยู่ตรงพื้นชั้นกลางด้วย เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่ามันก็เป็น super trainer ได้เหมือนกัน ซ้อมทำความเร็วได้เหมือนกัน ก็งงๆแล้วกัน เออ เออ ช่างมัน เข้าเรื่อง เอาล่ะ เริ่มจากตัว upper นะครับ ตัว upper นะครับจะเป็นผ้า mesh นะครับ เป็นตะข่ายนะครับ เป็นตะข่ายที่ Puma เนี่ยผมว่าวัสดุคุณภาพกาว กาวอีกแล้วเหรอ การเย็บต่างๆเนี่ยผมว่าทำได้ดีนะครับ เป็นผ้าตะข่ายซ้อนกันผมว่าน่าจะสองชั้นแหละ อืม ข้างใน ข้างในก็จะเป็นผ้าตะข่ายเหมือนกัน แล้วก็หุ้มด้วยตะข่ายแบบถี่ๆเป็น mesh ถี่ๆอีกอันหนึ่งนะครับสองชั้น แล้วก็ดูแล้วโปร่ง น่าจะมีการระบายอากาศได้ดีนะครับ ตัวหน้าเท้าก็มีการออกแบบได้แบบเรียวเนาะ ดูเรียว เดี๋ยวไปลองใส่แล้วว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านข้างก็จะมีสัญลักษณ์พูม่าอันนี้ผมว่าเท่นะ คือในยิ่งเฉพาะแบบเพื่อนๆ พี่ๆ ในยุค เก้าสิบ แบบผมนะพูม่านี่มันมันเป็นรองเท้าในตำนานอีกคู่หนึ่งนะ พวก sneaker ในพวก suede อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์พูม่าเนี่ยผมว่ามันเก๋าดี เออ ส่วนด้านหน้านะครับก็จะมีนี่ออกแบบสัญลักษณ์เป็นรูปเสือพูม่าอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สังเกตว่าแถบเทาๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น reflect สะท้อนแสงด้วยนะ มีให้บริเวณตรงหลังเท้าตรงนี้นะครับ ส่วนด้านในด้านเท้าด้านใน ด้านเท้าด้านใน ข้างเท้าด้านในนะครับ ก็จะเป็นเทคโนโลยีอันหนึ่งของ Puma นะครับเขาชื่อว่า Power Tape นะครับ มันก็จะเป็นแผ่นแบบเคลือบ ผมไม่รู้ว่าเป็นวัสดุอะไรนะ แต่ว่าเป็นเคลือบตรงข้างในตรงเนี้ยเพื่อช่วยประคองด้านเท้าด้านข้างเท้าด้านในนะครับ ไม่ให้มีการบิดเบี้ยวนั่นเอง เวลาลงเท้าลงน้ำหนักนะครับ เป็นเส้นโค้งๆขึ้นมาตรงนี้ รวมไปถึงมีตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยเออสังเกตดีๆ ตรงนี้มันจะมีเป็นแผ่น power tape ด้วย ผมก็ไม่รู้ว่าออกแบบมาติดตรงนี้ทำไมนิดหนึ่ง มีเฉพาะด้านนอกเลยนะ ด้านในไม่มี อ่า อันนี้ก็เป็นตัว upper ของเขานะครับ ส่วนตัวเชือก เชือกจะเป็นแบบบาง แต่ว่าก็ไม่ได้บางสนิทเนาะ เป็นแบบนุ่มๆ บางๆ นุ่มๆ นะครับ ก็แบบนี้ผมว่ารัดแน่นดีนะครับ บนบริเวณปลายเชือกก็จะมีเขียนว่า run นะครับ เป็นสัญลักษณ์พูม่าแล้วก็มีคำว่า run อยู่ด้วยนะครับ ลิ้นรองเท้า ลิ้นรองเท้าจะเป็นแบบบางนะครับ เป็นแบบบางแต่ว่าบริเวณตรงกลาง ตรงกลางลิ้นรองเท้าตรงนี้เลยอะครับ ตรงกลางตรงนี้นะ จะบุฟองน้ำนุ่มๆเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ช่วย support นะ เพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะช่วย support ได้ดีระดับหนึ่งเลยแหละ เออ ด้านข้างก็มี นึกว่ามีแต่เฉพาะกลางๆนะครับ ไอ้ตรงข้างๆเนี่ย ข้างซ้ายข้างขวาของลิ้นรองเท้านะครับ ก็จะบุฟองน้ำมานุ่มๆไว้ให้นิดหนึ่งนะครับ ก็ support ป้องกันเชือกให้มากดหลังเท้าได้ดีเลยแหละ ตัวลิ้นรองเท้าจะถูกยึดกับตัวพื้นรองเท้าด้วยนะ มีตัวเนี่ยนะครับ เป็นตัวแผ่นผ้าเนี่ยยึดไว้รองเท้า เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีการบิดเบี้ยวนะตัวลิ้นก็มีการเจาะรูระบายอากาศไว้รอบๆเลยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นผ้าตะข่ายเช่นเดียวกัน ผมว่าสวยนะครับ ด้านบนตัดเว้าพอดีกับข้อเท้านะครับ แล้วก็เย็บเป็นตัวแผ่นผ้านุ่มๆเอาไว้ให้ด้วย เพราะฉะนั้นคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องกดดันข้อเท้าอะไรนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับ ตัวบริเวณ heel counter นะครับ ก็ขึ้นเป็นโครง ขึ้นเป็นโครงที่แบบแข็งขึ้นรูปนิดนึงนะครับ แต่ข้างในเนี่ย อืม เดี๋ยวไปลองใส่ดูก่อนนะครับ มันแบบ มันเหมือนมีนูนๆนิดเดียวอะนูนๆแล้วลึกด้วยนะ อยู่ผมเอามือล้วงดูอะ เอานิ้วล้วงดูอะจะรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นเว้าๆข้อๆขึ้นมาแค่ด้านนี้เองนะครับ อีกด้านหนึ่งดูดูเรียบๆไปเลย เพราะฉะนั้น แบบนี้มันจะล็อกข้อเท้าหรือเปล่าไม่รู้อะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ตัว insole insole ก็ถอดได้นะครับ มีความนุ่มมือนะครับ ผมลองวัดแล้วก็ตรงไซส์พอดีนะครับ จากปลายถึงตรงส้นเนี่ยยี่สิบเจ็ด พอดีเป๊ะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมเออแต่ insole หนานุ่มอยู่นะ ดีดีดี มาดูที่พระเอกของรองเท้าคู่นี้นะครับ นั่นก็คือพื้นโฟมชั้นกลางหรือว่า midsole นั่นเองนะครับสำหรับ midsole ของรองเท้าคู่นี้นะครับ จะมาด้วยโฟม สอง ประเภทนะสองแบบเป็นสอง layer นะครับ นั่นก็คือบริเวณเอาตรงส้นก่อนแล้วกันนะครับ ตรงบริเวณส้นเนี่ยถ้าสังเกตว่ามันจะขาวกว่าปกตินะแค่ตรงนี้ เดี๋ยวผมแทรกภาพให้ดูแล้วกันนะครับ แค่ตรงนี้ โค้งขึ้นมาบริเวณนี้นะ เออ ตรงนี้นะครับจะเป็นโฟม Deviate Nitro นะครับ เป็นโฟม Nitro นั่นเอง Deviate มันชื่อรุ่น <laughs> โฟม Nitro นะครับ ซึ่งโฟม Nitro เนี่ยมันน่าจะเป็น อี วี เอ นะ มันจะแบบว่าแน่นๆหน่อย แน่นๆ นุ่มๆ แต่ว่านุ่มแน่นนะครับ แต่ว่าบริเวณครึ่งบนที่เหลือทั้งหมดตั้งแต่ปลายเท้านะครับ จนถึงบริเวณนี้เลย ไล่มาตรงส้นด้วยนะ เออ มันจะเป็นโฟม Nitro Elite ซึ่งเป็นโฟมรุ่นท็อปสุดนะครับของ Puma นั่นเอง โฟม Nitro Elite เนี่ยมันจะนุ่ม นุ่มแบบ อ่ะ เนี่ยบีบให้ดู นุ่มแบบนุ่มบึ๊บเลย นุ่มแล้วก็เด้งนะครับ มันจะอยู่ในพวกรุ่นท็อปอย่าง Nitro Elite นะครับ Deviate Nitro Elite หรือว่าพวก Fast R อะไรพวกนั้นน่ะจะเป็นโฟมรุ่นท็อปคือ Nitro Elite นะครับที่ให้ความนุ่มเด้ง เพราะฉะนั้นผมว่าคู่นี้มันน่าจะเป็นรองเท้า Super Trainer นะ เออ เพราะว่ามันจะคล้ายๆอย่างพวก Boston สิบสอง ที่มี Lightstrike Pro ใช่ไหมครับ กับตัวโฟม อี วี เอ หรือใน Hoka Mach X อะไรเงี้ยจะมีโฟม สอง ชั้น อันนี้ก็ สอง ชั้นเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้แบ่งครึ่งๆนะ อันนี้คือโฟม Nitro นะครับ จะอยู่เฉพาะบริเวณส้นก็เสริมความมั่นคงนะครับในการลงเท้า แต่ว่าที่เหลือนะครับด้านหน้าทั้งหมดจนถึงบริเวณครึ่งหนึ่งตรงนี้จะเป็นโฟมรุ่นท็อป Nitro Elite ที่เสริมความนุ่มเด้งนั่นเองนะครับ แล้วก็บริเวณตรงกลางนะครับก็จะแทรกด้วยแผ่น carbon plate นะครับเป็นคาร์บอน composite นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเสริมความมั่นคงแล้วก็มีแรงดีดมากขึ้นด้วยนะครับ เป็นแบบเต็มแผ่นนะ เพียงแต่ว่าตรงปลายเท้าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนรูปอย่างเงี้ย ลิโพยังไงเดียอย่างงี้อ่ะเอออย่างงี้ แทรกให้ดูดีกว่าไหมวะ เดี๋ยวผมแทรกภาพให้ดูนะครับ มันจะเป็นแผ่นแบบอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะช่วยเสริมแรงตรงนี้นะครับในการดีดในการลงเท้ามากยิ่งขึ้น นึกภาพไหมครับว่าถ้ามันเป็นเป็นแผ่นเต็มเนี่ยมันต้องใช้แรงเยอะในการกดลงไปเพื่อจะเด้งส่งใช่ไหมครับ แต่พอเป็นแผ่นอย่างเงี้ยมันก็จะมีความอ่อนตัวมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแรงส่งก็จะเสริมได้มากขึ้นแล้วก็มั่นคงขึ้นนั่นเองนะครับ ด้วยความเป็นแผ่นแบบ composite นะครับ ถ้าเป็นรองเท้าแผ่น carbon plate ทั่วไปมันจะแข็งเลย แต่เนี่ยมันยังมีการงอตัวได้นะ เออ ยังมีการยืดหยุ่นงอตัวได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมคิดว่านอกจากเสริมความดีดเด้งแล้วนะครับ มันน่าจะเน้นไปเรื่องของความมั่นคงในการลงเท้ามากกว่านั่นเองนะครับ ไล่มาดูที่พื้นเอาโซนะครับ พื้นเอาโซนี่แบบโอ้โห หนาๆเหนียวๆเลยนะครับ ก็คือเป็นพื้นรุ่นที่ผมว่า ทนและหนึบที่สุดอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือ Puma Grip นั่นเองนะครับ Puma Grip นี่ให้มาเต็มเลยนะ ให้มาเต็มจริงๆ ด้านหน้านะครับ ตรงนี้เลย เปลือยแค่ตรงนี้เอง บริเวณนี้เองนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะแทบไม่โดนพื้นด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามันหนามากเนี่ย นี่มันแบบโอ้โห เหมือน all terrain นะ ผมว่าลองเนี่ยผมแทรกภาพให้ดูนะ ตัวที่เป็นยาง Puma Grip อะครับ มันหนามากนะครับ หนาขึ้นมามาก แล้วก็ลวดลายเนี่ยมันก็นูนขึ้นมาเยอะเลยอะเออ เพราะฉะนั้น มันแทบจะเป็นไม่ถึงกับ trail นะ แต่ว่าเป็นเป็นรองเท้าแบบ all terrain มากกว่าที่น่าจะวิ่งได้ทุกสภาพนะครับ ถนนขรุขระหรือว่าลูกรังอะไรเงี้ยสมมติไม่รู้ว่ามีใครไปวิ่งไหมนะ ถ้ามีใครไปวิ่งถนนดินถนนลูกรัง ผมว่าวิ่งได้ด้วยซ้ำเออ เพราะว่า ตัวลายดอกของตัวยางนะครับ ตัวพื้นยางเนี่ยมันใหญ่แล้วก็นูนขึ้นมาเป็นเหมือนสตั๊ดอะเป็นปุ่ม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 ลอยๆขึ้นมานะครับ ไม่ได้เป็นยางเรียบนะ ทั้งบริเวณด้านเนี้ยก็เป็นปุ่มกลมๆ ตรงนี้ก็จะเป็นซี่แบบสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงส้นก็หนามากๆเลย เพราะฉะนั้น หายห่วงเรื่องความทนทานแน่นอน ยางหนามากขนาดนี้นะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะวิ่งได้ทุกสภาพถนนทุกสภาพพื้นผิวเลยสำหรับเจ้าตัว Outsole Puma Grip คู่นี้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะไปลอง on feet นะครับ สวมใส่ให้ดูแล้วก็เล่าถึงความรู้สึกรวมไปถึงไซส์ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ เอ้า ลืมอีกแล้ว ลืมเรื่องสำคัญอีกแล้ว น้ำหนักนะครับ ชั่งน้ำหนักให้ดูก่อน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ คู่นี้ทวนกันนิดนึงนะครับ เป็นไซส์ เก้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวผมลองชั่งน้ำหนักให้ดูเลยนะ เอาละพร้อมไหมครับ พร้อมตั้งนานแล้วจ้ะ อ่า insert ภาพไปดูเลย Puma Deviate Nitro สอง คู่นี้นะครับ ไซส์ เก้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ด เซน น้ำหนักจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสี่ กรัมนะครับ นี่ น้ำหนัก สองร้อยห้าสิบสี่ กรัม ก็เป็นน้ำหนักที่กลางๆนะครับ เป็นรองเท้าที่น้ำหนักกลางๆ ไม่เบาไม่หนักจนเกินไปนะครับ ผมคิดว่า น่าจะเป็น super trainer แหละ เออ เป็นรองเท้าที่ซ้อมทำความเร็วแล้วก็ daily training ได้นะ เดี๋ยวไปว่ากัน ยังไงเดี๋ยวไปลอง on feet สวมใส่นะครับ ความรู้สึกครั้งแรกรวมไปถึงเรื่องไซส์อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ไป ลองดู เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ลองสวมใส่เจ้าตัว Puma Deviate Nitro สอง คู่นี้แล้วนะครับ ความรู้สึกแรกก่อนเลย นุ่มนะ เออ คือนุ่มอ่ะ คือโฟมต้องบอกก่อนเลยว่าโฟม Nitro Elite เนี่ย ผมเคยรีวิวไว้นะในรุ่น Puma Deviate Nitro Elite รุ่นแรกนะว่า โห นั่น super shoe ที่ดีที่สุดเนาะตอนนั้น ตอนนั้นดีที่สุดแบบยังไม่เคยลอง Adios Pro สาม ไง เออ คู่นี้ก็คือ feel ของ Nitro Elite เลยนะครับ มันมีความนุ่ม นุ่มแบบ เออ นุ่มแล้วก็แน่นนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ firm นะ เป็นความนุ่มเลยล่ะ นุ่มแบบสบายอะครับ นุ่มแบบว่า feel มันก็คล้ายๆกับ ผมต้องบอกเลยว่า character ของโฟมอ่า Nitro Elite นะครับ รวมไปถึงที่มันมี Nitro ตรงส้นด้วยเนี่ย มันคล้ายๆกับ Apex Beat Swift เลยนะ หรือจะบอกว่า Apex Beat Swift เหมือนโฟม Nitro ก็ได้เพราะมาทีหลังใช่ไหมเออ feel แบบนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีความที่นุ่มแล้วก็เด้งนะครับ นุ่มและแน่นมากนะครับ ต้องบอกก่อนเลย ไม่ได้แบบแข็งกระด้างอะไรเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองย่ำให้ดู ตรงส้นเนี่ยเป็นโฟม Nitro นะครับ ก็ยังมีความนุ่มนะ เออ มีความนุ่มแล้วก็คืนตัวได้ดีมากนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะเป็น Nitro Elite นะครับ ก็นุ่มสบายมากเนาะ คือเป็นรองเท้าที่มีแผ่นคาร์บอนนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกเป็นคาร์บอน composite มันก็แบบว่ามีการอ่อนตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ งอตัวได้บ้างนะครับ ไม่ได้แข็งเหมือนแผ่นคาร์บอนขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใส่แล้วเนี่ย เออ ไม่รู้สึกกระด้างหรือว่ามีแผ่นคาร์บอนอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสบายมาก อันนี้พูดถึง feel โฟมก่อนนะ ส่วนเรื่องไซส์นะครับ ไซส์คู่นี้ เก้า ยู เอส ผมก็ใส่ได้เท่าเท่ากับรองเท้ารุ่นอื่นๆเลยนะครับ การล็อกข้อเท้า อันนี้ยังไม่ได้ร้อย runner loop นะ ผมคิดว่า เหมือนจะมีขยับนิดนึงอะอย่างที่บอกว่าตอนตอนที่ unbox ไปนะครับ ตรงบริเวณ heel counter เนี่ย มันมันเหมือนแบบว่าไม่ได้มีตัวนูนอะไรมาล็อกข้อเท้ามากนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้กระเดิดหรือว่าหลุดขนาดนั้นนะ แต่รู้สึกว่าอาจจะมีขยับนิดนึง คิดว่าร้อย runner loop ไปก็น่าจะจบนะครับ แต่เอาเป็นว่า feel แรกที่ใส่เนี่ย ผมว่าโอเคเลย เอ้า นอกเรื่อง เรื่องไซส์ ใส่ตรงไซส์ได้นะครับ ผมเป็นคนเท้ากว้างนิดนึงก็สามารถตรงไซส์ได้ แต่ว่าบริเวณกลางเท้าหรือว่าหลังเท้าเนี่ย พอดีเลย พอดีเลยแบบว่าเนื้อชนพอดีเลยก็คือเป็นความกระชับนะครับไม่ได้ถึงกับแน่นนะเรียกได้ว่ามันออกพอดีเลยผมเป็นคนเท้ากว้างเนี่ยไอ้ตรงกลางเท้าหน้าเท้าเนี่ย ก็แบบกระชับเข้ารูปพอดีเป๊ะนะแล้วก็หน้าเท้าก็ไม่ได้กว้างมากนะแต่ความยาวอะได้ความยาวคือเหลือนิ้วโป้งกด พอดีพอดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เท้ากว้างมากๆนะครับหรือเท้า สอง อี ผมว่าบวกไปสัก ศูนย์จุดห้า ก็น่าจะสบายขึ้นนะครับหรือว่าถ้าต้องการความกระชับก็ใส่ตรงไซส์ก็ได้นะครับอย่างผมเนี่ย ในรุ่นอื่นๆผมคิดว่ามันมันจะรู้สึกว่าโปร่งกว่านี้แต่รุ่นเนี้ยคือพอดีเลย พอดีคำว่าพอดีหมายถึงตรงกลางเท้าหลังเท้านะครับมันกระชับพอดีเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ ลองเดิน ผมมีความรู้สึกว่าล้มนิดนึงนะเดี๋ยวไปลองวิ่งดูก่อนคือต้องบอกกันเลยว่ารองเท้าประเภทเนี้ยมันน่าจะเป็นรองเท้าแบบ super trainer นะครับซ้อมทำความเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ส่วนใหญ่มันก็จะแบบว่าไม่ได้ค่อย support สำหรับคนเท้าล้มเท้าแบนอยู่แล้วนะครับแต่ตัวเนี้ยผมคิดว่าเท่าที่ลองเดิน นิดๆหน่อยๆเนี่ย ก็มีอาการล้มในบ้างแล้วกันนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มากอะไรเดี๋ยวเอาไปลองวิ่งค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับน้ำหนักที่สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบสี่ใช่ไหม ก็กลางๆยังไม่ได้เป็นภาระอะไรเดี๋ยวเอาไปลองวิ่งแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเออลืมอีกเรื่องหนึ่ง stack height นะครับ stack height นะครับคู่นี้นะครับด้านส้นเท้าจะอยู่ที่สามสิบแปดมิลลิเมตรนะครับส่วนปลายเท้าจะอยู่ที่สามสิบมิลลิเมตรนะครับเพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้ drop แปดนะครับอ่า ตัว drop จะเป็น drop แปดก็ทั่วไปนะครับความกลิ้ง ไม่ค่อยนะเท่าที่เดินคือออกแบบมามันก็ไม่ถึงกับเป็นทรง rocker shape นะครับแต่ว่าหน้ามันก็ยังเชิดเชิดอยู่ผมว่ามันเป็น feel ไหลแล้วก็แนบไปกับพื้นมากกว่าที่จะกลิ้งนะคู่นี้ดูดูจะไม่ค่อยกลิ้งมากเท่าไหร่เดี๋ยวไปวิ่งค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับก็บอกกันเลยว่า feeling แรกผมว่าโอเคเลยเออเป็นความนุ่มที่ผมชอบเลยนะไม่ได้ยวบแล้วก็ไม่ได้แข็งกระด้างอะไรเลยคิดว่าน่าจะวิ่งดีวิ่งสนุกเลยล่ะเออ แต่เรื่องไซส์ก็ย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมคิดว่าตรงไซส์น่าจะโอเคนะกระชับแต่ไม่รู้ว่าวิ่งนานๆแล้วจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีแต่ว่าถ้าใครเท้ากว้างเพิ่มไปดีกว่าจะได้สบายขึ้นหน่อยนะครับเพราะว่าตัวบริเวณหน้าเท้ากลางเท้าเนี่ยมันจะค่อนข้างเรียวนะครับไม่ได้ถึงกับแคบนะอย่างในรุ่น Deviate Nitro Elite รุ่นแรกนะครับโอ้โหอันนั้น ตัวหน้าเท้ากลางเท้าเนี่ย เรียกได้ว่าเนื้อเท้าผมปลิ้นเลยนะใส่ตรงไซส์นี่เนื้อเท้าแบะออกมาเลยนะครับแต่คู่นี้ รู้สึกว่าเออ มันกว้างขึ้นกว่าพวกรุ่น Deviate Nitro Elite นั่นเองนะครับแต่ว่า feeling แรกผมว่าดี โอ้อยากลองวิ่งแล้วอะเดี๋ยวไปลองวิ่งก่อนแล้วมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่บอกเลยว่า เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าจะมีติดไว้นะเออเพราะว่าราคามันดีไงราคาโปรโมชั่นอะ เอาเป็นว่า feeling แรกดีเนี่ยย้ำให้ดูผมชอบว่ะแบบเนี้ยไม่ได้แข็งนะอืม ไม่ได้แข็งแล้วก็ไม่ได้ยุบยวบอะไรด้วยอ่ะเออเป็นโฟมที่ แหมไม่ได้ลองโฟม Nitro Elite มานานแล้ว พอกลับมาครั้งนี้ เจ๋งอ่ะเออเอาเป็นว่า เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับคู่นี้ก็สวยนะข้อแรก spoil อี พี สองลองวิ่งก่อนเลย สวยนะไป และนั่นก็เป็นภาพรวมนะครับเกี่ยวกับตัวสเปคนะครับของรองเท้า Puma Deviate Nitro สอง คู่นี้นะครับก็เช่นเคยครับคลิปนี้เป็น อี พี หนึ่ง แกะกล่องเล่าเรื่องใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องมี อี พี สอง ลองวิ่งตามมาแน่ๆนะครับยังไงเดี๋ยวผมขอเอาไปทดลองวิ่งสักประมาณ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ กิโลก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับคลิป อี พี สอง ลองวิ่งว่า มีความรู้สึกยังไงกับรองเท้าคู่นี้บ้างนะครับอย่างที่บอกไว้ต้นคลิปนะครับราคาป้ายเออ เรื่องราคาราคาจำหน่ายคู่นี้นะครับจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับราคาป้ายนะ ห้าพันเก้าร้อย บาทแต่ ช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่ผ่านมาใน Lazada นะครับเป็น เว็บไซต์เออเป็นร้านแบบ Puma Official เลยนะโค้ดนู่นนั่นนี่ลดอะไรกันไปเนี่ย บอกง่ายๆว่า ไม่บอกได้ไหม แต่เอาเป็นว่า แทบจะราคาเท่าๆกับถุงเท้าแพงๆคู่หนึ่ง <laughs> คือถุงเท้าบางคู่อาจจะอาจจะแพงกว่าก็มีนะ <laughs> เออเอาเป็นว่าอยู่ที่ประมาณ พันสองพันอ่ะเอออ่ะราคานี้แล้วกันเพราะว่าผมเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆหลายท่านก็ซื้อได้ในราคาที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าบอกได้เลยว่าพอผมกดเข้าไปดูแล้วแบบสรุปรวมราคาลงมาแล้วแบบโอ้โห โอ้โห กดเลยไม่ต้องคิดซื้อไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเอาไป ลองวิ่งก่อนแล้วมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับว่ารู้สึกยังไงกับมันบ้างแต่เอาเป็นว่าความรู้สึกแรกของการสวมใส่ผมว่าโอ้โห พูม่ายังไม่ทำให้ผิดหวังเหมือนเดิมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็หากถูกใจฝากกด subscribe ติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ดีบ้างหรือไม่ดีบ้างจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบครับสวัสดีครับ ผมว่าดีอ่ะยิ่งถ้าเทียบกับราคาที่ซื้อได้นะโอ้โห